สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ ทุกท่าน ทุกท่าน ทุกคน ดูค่ะ บรรยากาศที่ฟินแลนด์ วันนี้วันที่ 17 เดือนตุลานะคะ ป้าเนยก็เข้ามาสวนค่ะ หลังจากไม่ได้เข้ามาสัก 2 อาทิตย์แล้ว เมื่อคืนเห็นอากาศมีอากาศติดลบแล้วค่ะ มีน้ำแข็งเกาะที่หน้ากระจกแล้วนะคะ ดู ผักชีก็แบบอ่อนระทวยระทมไปแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ลวกไม่อะไร ป้าเนยก็จะมาเก็บเขาแล้วก็เอารากเขาไปใส่ฟิตนะ ไว้ต้มน้ำซุปไว้ ดูค่ะ ลูกทำไส้อั่วก็ไม่มาเก็บกัน เพราะว่าฝนมันตกดีค่ะ เขาเข้ามายาก ดู ใหญ่ๆ เลย ผักชีในตลาดก็แพงมากนะคะ 100 กรัม 100 กรัมก็ประมาณ 2 ยูโรกว่าแล้วค่ะ ดู กะหล่ำปีก็หัวใหญ่มากค่ะ ดู ว้าว อีพ่ออีแม่กะหล่ำปีตัวนี้ <laughs> มันจะได้ 3-4 กิโลพุ้นบ่เนี่ย ดูค่ะดู เออ ดู เราจะมาลงกระเทียมค่ะ เพราะว่าถ้าดินแข็ง ถ้าอากาศติดลบมาดินจะแข็งนะคะ นี่ เดี๋ยวจะมาเกลี่ยแปลงตรงนี้ลงกระเทียมนะคะ พลขับโชเฟอร์ก็มาแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นัก เพราะว่าเธอดูกีฬาของเธอ พอดีป้าเนยมาจากป่านะ ก็บอกว่าไปเราไปสวนกัน เขาก็มาแบบไม่ค่อยเต็มใจ โอเคค่ะ ป้าเนยจะพามาดู เนี่ยค่ะ โกกิเบอร์รี่ของป้าเนยสุกอยู่นะ ทีแรกป้าเนยว่าจะไม่สุกนะคะ สุกอยู่นะเนี่ย สุกอยู่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ดก เพราะว่าเขาเพิ่งจะเริ่มเป็นปีแรกนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว ยังไม่ได้ดกค่ะ เดี๋ยวต้องรอดูปีหน้านะ เพราะว่ากิ่งนี้เขาเพิ่งจะแตกออกมาค่ะ เพิ่งจะแตกออกมาเมื่อช่วงฤดูใบไม้ผลินะ เหมือนยังไม่แก่ดี กิ่งเขายังไม่แก่ ป้าเนยจะชิมให้ดูว่าเขามีรสชาติยังไง เราก็เคยกินแต่มันแห้งๆ นะ หวานหวานขมขม ขมขมหวานหวาน เหมือนที่แห้งอะ รสชาติเหมือนอันแห้งเลยค่ะ ไม่แตกต่าง โอเคค่ะ รสชาติโอเค ก็จะมาเก็บตัวนี้ด้วย ไป เก็บผักชีก่อนค่ะ ป้าจะเก็บผักชีไม่เก็บผักชีก่อนเก็บโกกิเบอร์รี่ก่อนดีกว่าค่ะ นี่เก็บไปให้ลูกๆดู เราเคยกินแต่แห้งๆนะ เราไม่เคยกินสดๆ ไม่แตกต่างค่ะ มีรสชาติหวานๆนิดนึงขมนิดนึง เราจะพบเห็นที่เขาใส่มากับ เครื่องก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ เครื่องตุนก๋วยเตี๋ยวยาจีน เป็นผลไม้ที่มี อะไรคุณประโยชน์ อะไรบ้างป้าเนยไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่ามันดีช่วยกับเรื่อง อะไรเขาเรียก ฮอร์โมนนะคะฮอร์โมน เดี๋ยวดูปีหน้าเขาจะขึ้นมาแบบไหน มีลูกที่ยังไม่สุกก็เยอะนะคะ ลูกที่ยังไหนเราเป็นไหนเห็นแวบๆเนี่ยค่ะ ลูกอ่อนๆก็ยังมีอยู่เนี่ย ไหนล่ะ โอ้ยมันหน่อยมันนิดพอนี่ นี่แหม เนี่ยค่ะ เขาน่าจะชอบอากาศที่มันอบอุ่นมากกว่านี้นะ แต่ก็ได้อยู่นะในสุกให้อยู่เนาะ โกกิเบอร์รี่ปลูกที่ฟินแลนด์ก็พอได้อยู่นะ อันนี้รู้สึกว่านกจะมากินบ้าง หรือนกกินหรือเปล่า โอเคค่ะขอเก็บสองมือก่อนเพราะว่า เขาเล็กมากเขาเล็กมาก นะคะป้าเนยให้ดูผักชีของป้าเนยนะ นี่ค่ะเราต้องการสิ่งนี้นี่ เราต้องการรากของเขา รากใหญ่มากเลยค่ะถ้าปลูกหน้านี้หน้าหนาวเนี่ยนะหน้าฝนไม่ใช่หน้าหนาวหน้าหนาวปลูกบ่ได้หรอกค่ะบ้านนี้นะ หน้านี้หนาวก็คือ เป็นน้ำแข็งนะคะหิมะลง อันนี้วันจันทร์หิมะจะลงแล้วค่ะวันนี้วันเสาร์ ป้าก็เลยต้องรีบมาเก็บอุ้ยอวบมากเลยค่ะ หักปัวไปเนี่ย จริงๆแล้วป้าไม่ค่อยได้เข้าสวนแล้วค่ะเพราะว่าอากาศไม่ดี อากาศไม่ดีป้าก็ไม่เข้ามานะคะ มันหนาวมันก็ไม่สนุกใช่ไหมคะดู โอ้ยซ้ำถอนกาแหม คุณนะ ดูค่ะดูต้น ดูต้นของนาง โอ้ดู หัก <laughs> ป้าสลัดแรงก็หักค่ะ ว่า เขาฉ่ำน้ำค่ะฝนตกตลอดเลย ปีนี้ฝนดีค่ะ ต้องมีจังหวะในการถอนไม่งั้นขาด เก็บผักชีไป ใส่ช่องฟิตไว้ ใส่ต้มใส่แกงตอนหน้าหนาวนะคะ จะบอกว่า ตั้งแต่มีโควิดนี่ ของที่มาจากเมืองไทยขึ้นราคามากค่ะ ผักเผือกนี่ ขึ้นราคากันเป็นว่าเล่นเลย จากยูโร จาก2ยูโรก็เป็นเกือบ3นะคะ ขึ้นมาสัก 20% มั้ง แต่มะละกอนะคะ มะละกอจากกิโลละ12เป็นกิโลละ18นะคะ โอ้ย ก็ไม่ได้ซื้อกินบ่อยแล้วล่ะค่ะ มันแพงมากก็ไม่จำเป็นนะ เราก็ตำแตงบ้างตำแครอทบ้างก็ว่าไป ก็ ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ ไม่จำเป็นนะ ดูค่ะดู อยากให้มี ผักได้กินตลอดแบบเนี้ยปลูกได้กินตลอดแบบเนี้ย ไม่ได้ซื้อเขาเนาะ แต่ที่ฟินก็เป็นไปไม่ได้นะคะ แต่เมืองไทยเราเป็นไปได้นะคะเมืองไทยเรา คนไหนที่ขยัน อย่างเช่น พ่อกับแม่ของป้าเนยที่อยู่เมืองไทยแกปลูกของแกตลอดเลย แต่ไม่ค่อยซื้อผักกินหรอกค่ะ ก็ซื้ออยู่ซื้อผักอะไรที่มันไม่มีแต่ว่า พวกต้นหอมผักชีอะไรพวกนี้แกก็ปลูกของแกตลอด นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาล้มลง เป็นเพราะว่าเมื่อคืนมีอากาศติดลบค่ะ เขาก็เลย แบบนี้ ติดลบแต่ว่าหิมะยังไม่ลงค่ะ โอเคเดี๋ยว ถอนถอนถอนค่ะถอนถอนถอนนู่นป้าเนยจะถอนเอาตรงนู้นด้วย เหลือไว้นิดหน่อยก็พอแล้วนู้นด้านนู้นป้าเนยให้ดูนะคะตรงนั้น ตรงนู้นก็เป็นผักชีนะคะนะ เดี๋ยวนะเปิดผ้าดูว่ามันเดี๋ยวป้าเนยไปเปิดผ้าดูว่ามันโตได้แค่ไหน ส่วนมะเขือก็ไปแล้วค่ะ สงสารนะอีโตนอีโตน โอเคโอเคเก็บค่ะ อันนี้ก็เป็น เซลารีหรือต้น ขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ นี่ป้าเนยปลูกปีที่แล้วแล้วเขาขึ้นมาใหม่ เม็ดเขาขึ้นมาใหม่ สงสัยเขาขึ้นไม่หมดเม็ดเขาขึ้นไม่หมด ปีนี้เขาก็เลยขึ้นมา เชอรี่เชอรี่ดูมีต้นเล็กๆด้วยค่ะ หอมมาจากไหน โอเคค่ะ แล้วจะเก็บไว้หน่อยนึง เดี๋ยว รอดูหลังจากวันจันทร์เขาจะไปหรือยัง เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่เมื่อ สุดสัปดาห์หน้านะ โอเค โอเค นี่ค่ะได้ผักชี เยอะพอสมควร ไปล้างเก็บใส่ตู้ฟิตนะคะ เนี่ย ต้นงามๆอวบๆเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พามาเก็บผักชีค่ะ บรรยากาศอึมครึมอึมครึม ของ หน้าฝน หน้าฤดูใบไม้ร่วงก็จะ ประมาณนี้นะคะที่ฟิน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ